น้าดาว พ่อครับ พ่อจะพาหนูไปไหน ลาก่อนนะลูก พ่อ ตูม พี่เอเคเป็นไรไหมคะ 1 อาทิตย์ต่อมา นั่นดาวไรน่ะ ตูม 1 ชั่วโมงต่อมา ที่นี่ที่ไหนน่ะ ที่นี่คือโลก 10 ปีต่อมา ฉันจะซื้ออะไรดีนะ เฮ้ ใครมาชนฉัน นายชนฉันก่อน นี่แน่ จบ โปรดติดตามตอนต่อไป